เดี๋ยวรอพี่ก้องแป๊บนึงนะคะมานี่ไหม
ได้ครับ
พี่ก้องกำลังระหว่างพี่ก้องยังไม่มาสับ
จะดูซับไปก่อนโอเค
ระหว่างพี่ก้องยังไม่มาสับเด็กไปก่อนได้ไหมคะ
ยังเลยเหรอ
ใช่
พี่ก้องเข้าดีไหมคะ
หรือว่าจะแยกเป็นสองเซตว่าสับเด็กเลย หรือว่าจะ เอานั่งสับเด็กได้ไง
เปิด
ถ่ายรูปอยู่เลยป่ะ
ไม่เป็นไร
อ้าวงั้นทุกคนทักทายมี เพื่อนแฟนๆก่อนเร็วทักทายเลยแนะนำตัวเอง
เริ่มจากเป็นนะ
3 2 1
สวัสดีครับ พวกเรา CIRCLE
สวัสดีครับเบน CIRCLE ครับ
สวัสดีครับพาย CIRCLE ครับ สวัสดีครับแซม CIRCLE ครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ CIRCLE ครับ
สวัสดีครับพี CIRCLE ครับ
สวัสดีครับเลออน CIRCLE ครับ
ความรู้สึกวันนี้ค่ะถึงวันของเราแล้ววันเดบิวต์
จริงๆมันมีหลายความรู้สึกเนาะทั้งความที่เราตั้งความตั้งใจที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ความเหนื่อยที่มันผ่านมาตลอดระยะเวลา 1 ปีกว่า เรารู้สึกว่ามันได้เติบโตขึ้นในทุกๆ ครั้ง แล้วก็ พอมาวันนี้มีทุกคนมาให้กำลังใจแล้วก็รวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนเต็มที่มาก แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับ energy ดีๆจากพวกเรา แล้วก็ เราก็จะทำแบบนี้ต่อไปพัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดครับ
แซมว่าไงลูก
ก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝาก CIRCLE วงน้อยๆ วงน้องใหม่ด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็ รอดูนะครับว่าปีหน้าพวกเราจะมีอะไรมาบ้าง 2026 เราจะผลิตผลงานดีๆออกมาให้ชมครับ
อ่ะพายมาลูกความรู้สึกวันนี้
ความรู้สึก ตอนแรกของตอนเช้าเลยก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าแบบว่าที่เราทำมันจะออกมาดีไหมหรือว่าจะผิดพลาดอะไรตรงไหนไหมแล้วเราจะแก้อะไรแบบนั้นได้ไหมอะไรแบบนี้ครับก็กลัวพลาดด้วยแหละ แล้วก็แต่ว่าพอขึ้นเวทีเราก็ลืมเราทิ้งทุกอย่างที่แบบว่า ความผิดพลาดหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็ทำทุกอย่างเต็มที่ครับแล้วก็
โฟกัสในการ entertain
ใช่ครับแล้ว ก็จะพยายามพัฒนาสิ่งนี้ต่อไปเรื่อย
แต่เมื่อเช้าเราก็ทำฟอร์มนะ แต่ว่าเก๊กอุ้ยไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นอะไร
ๆใช่แต่ว่าตื่นเต้นมากข้างใน
เป็นมาน้องเล็กสุด
ครับผมก็ความรู้สึกนะครับทั้งตื่นเต้นแล้วก็ ภูมิใจตื้นตันใจในพวกเราครับผมที่ ไม่ว่าเราจะกังวลแค่ไหนแต่ว่าเราก็ทำได้เต็มที่แล้ว ทำให้ ตามที่ตั้งใจไว้ให้มันออกมาดีๆครับผมใช่รู้สึก
มาพีมาลูก
ครับ พี่รู้สึกว่าวันนี้ มันเต็มที่มากๆแล้วกับทุกอย่างที่พวกเราทั้ง6คนผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการซ้อม ที่แบบพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันในทุกๆวัน และยิ่งช่วงใกล้เดบิวต์คือพวกเราแบบว่า พี่รู้สึกว่าเป็น เราอะเป็นก้อนกันอยู่แล้ว แต่พอใกล้เดบิวต์พวกเรายิ่งเป็นก้อนกว่าเดิมพวกเรายิ่ง ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนพวกเราพูดกันตลอดว่าไม่เป็นไรฮึบเว้ยฮึบฮึบ ฮึบทำมันทำมันได้มันทำได้อยู่แล้ว ทุกคนทำกันมันได้แน่ เราเก่ง
ผมว่า moment สุดท้ายบนเวทีเมื่อกี้ตอนที่เรา perform เพลงแรกของเราจบคำว่า Circle มัน เหมือนความหมายมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันไม่ใช่แค่ วงที่ประกอบด้วยหกมุม แต่ว่า มันคือผู้คนที่ อยู่กับเราตอนที่เราอยู่ในช่วงที่แบบว่าหนักหน่วง อาจจะซ้อมหนักกลับบ้านเหนื่อย เราอยู่กับใคร อันนั้นก็เป็นวงกลมของเราเหมือนกัน แล้วก็ผมรู้สึกว่าทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาดูอะ ทุกคนอยู่ในวงนี้วงเดียวกันหมด ผมเลยรู้สึกว่าวงนี้มันใหญ่กว่าที่ผมคิด มากๆครับ
พูดถึง Circle แล้วต้องถามถึงที่มาที่ไปของชื่อวงมายังไงฮะอ่ะ
ครับ ก็
เดี๋ยวเต้ยเล่าดิ
แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปบนเวทีเนาะว่ามันมี option เยอะมากที่เราคัดออกมามันเหลือ 4 อัน แต่ว่า
ใช่
Circle เนี่ยแน่นอนว่ามันเตะตาพวกเราที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่า เอออย่างที่
มันถูกชะตาเนาะ
พี่ๆเขาบอก ใช่ว่ามันก็เป็นชื่อที่กลมที่สุด เพราะว่ามันก็ Circle เนาะแล้วเราก็เหมือนกับเป็น
ใช่
เด็กผู้ชาย 6 คนที่ตั้งใจทำเส้นทางนี้อยากจะอยู่ในความฝันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นความฝันเดียวกันที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากพี่ก้องครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ ครับ
อ่ะพี่ก้อง วันนี้ปลาบปลื้มมาก น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มมาเลยทีเดียว
มัน ผมว่ามันมวลมันอื่นๆมาตั้งแต่ตอน ฟังน้องสัมภาษณ์แล้วครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็เหมือนที่เด็กๆบอกว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากที่แบบคนอาจจะไม่รู้ตอนนี้คนเห็นภาพที่เขาเป็นภาพบทสรุปความสำเร็จของเขาในขั้นแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างหลังกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้กันแต่ละคนมันผ่านอะไรกันมาเยอะมากครับแล้วก็ ตัวผมเองก็ผ่านอะไรกับพวกเขามาเยอะมากจนมาถึงจุดนี้ผมก็รู้สึกแบบดีใจกับพวกเขาเพราะว่ามันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นของ หน้าที่การงาน ของบางคนอาจจะเป็นหน้าที่การงานบริบทใหม่ของบางคนอาจจะเป็นหน้าที่การงานแรกในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจกับทุกคนมากๆครับ
มันเป็นความท้าทายขนาดไหนพี่ก้อง จากการเอาเรื่องไกลตัวเอามาทำเป็นเรื่องใกล้ตัวจนได้
ผมว่ามันท้าทายตั้งแต่ หาตัวละครแต่ละตัวที่มารวมกลุ่มกัน6คนเนี่ยครับก็ท้าทายมาโดยตลอดเพราะว่าเอาจริงๆแล้ววงนี้ก็ไม่ได้นอนมาคือมันมีอุปสรรคมีอะไรต่างๆมาโดยตลอดแล้วก็ตัวเราเองก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราจะทำงานเฉพาะอันที่เราถนัด หรือในสายที่เราถนัดพอมันได้มาทำตรงนี้ปุ๊บ ก็เหมือนที่ผมบอกอีกเหมือนกันว่าโชคดีที่มีพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็มีพี่ๆน้องๆในวงการ T-Pop ที่เขาเชี่ยวชาญตรงนี้อยู่แล้วมาช่วยเหลือจริงๆบอกกับเด็กๆอยู่เสมอว่าพวกเขาโชคดีมากที่มันบังเอิญที่ผมแบบมีคนเหล่านี้อยู่รอบตัวที่เขาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ support พวกเราทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูมวลเคมีของน้องๆยังไงถึงได้มาน้องๆทั้งหกคนนี้มา
ตอนเขาเจอกันครั้งแรกเขาต้องแบบไม่ตึงใส่กันนะมันต้องแบบไม่ติดเท่ไม่ขึงใส่กันไม่อะไรต่างๆ แล้วก็พอดูเขาเรียนเต้นด้วยกันแล้วอะไรต่างๆ มาเราดูความเข้ากันของเขาด้วย เพราะว่าต่อให้เขาเข้ากันเป็นเพื่อนกันได้ แต่ถ้าเกิดว่ายืนเรียงกันแล้ว มวลมันดูไม่กลมกล่อมมันดูไม่เข้ากันก็คงไม่ใช่ อย่างผมอะด้วยเนื้องานเองเราทำงานทาง ด้านวงการแฟชั่นกับเรื่อง styling เรื่อง magazine เรื่องอะไรต่างๆ มา ความ ภาพรวมมันสำคัญที่สุดสำหรับผมว่าเพราะถ้าภาพรวมมันได้ปุ๊บอะ มันจะเอาไปทำอะไรต่อมันก็ทำได้ แต่ถ้าภาพรวมมันดูแล้วมันขัดกัน มันก็อาจจะไม่ค่อย คนลองชิมแล้วอาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควรครับ
อยากพี่ก้องพูดถึงน้องๆหน่อยไหมฮะแต่ละคนมีจุดเด่นยังไงฮะถึงเลือกแต่ละคนมา
เริ่มจากแซมก่อนนะครับ
แซม
เพราะว่าเจอกันมาตั้งแต่แรกแซมเป็น คนซีเรียสกับทุกๆงานที่ได้รับ แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งก็เราก็จะเตือนในฐานะที่เราเป็นพี่เป็นเหมือนผู้ปกครองว่าให้เขาผ่อนตัวเองลง มันก็จะไม่เครียดมากจนเกินไป แล้วมันจะไม่ตึง บางทีพอเขาตั้งใจกับอะไรมากๆปุ๊บอะเขาเครียดมากๆกับอะไรสิ่งนั้นอะเพราะว่าเขาต้องการทำให้มันสำเร็จแล้วก็ดีที่สุด จริง ๆ แล้วความดีที่สุดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ของสิ่งที่เราพยายามจะกำลังจะเป็นนะครับ เพราะว่าทุกคนมันต้องมีจุดให้ได้เรียนรู้ได้พัฒนาเสมอ ก็เลยพยายามให้เขาผ่อนตรงนั้นลงนิดนึง เพราะว่าบางทีมันเครียดเกินไป มันจะปล่อยพลังความเครียดไปสู่เพื่อนรอบข้างด้วย แล้วพอมวลทุกอย่างมันเครียด อย่างหนึ่งที่อยากให้เขาทำตรงนี้คือ เขาควรจะต้องสนุกกับงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาสนุกกับงานปุ๊บมันก็อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เตอร์เองเตอร์เป็นน้องที่ มี skill ติดตัวมา มีประสบการณ์ ในวงการ T-Pop มา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับ member คนอื่น ๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้รับรู้ข้อมูลเหล่านั้น แต่เตอร์มาเติมเต็มตรงนั้น หลาย ๆ ครั้งเราถามเขาเรื่อง sound โอเคไหม เพลงไปอัดมาแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ตรงนี้มา ก็เป็น input ที่ดีมากๆเลออนคือตั้งแต่เจอวันแรกก็คือ เชื่อในความเป็นเลออนมาตั้งแต่วันแรกที่เจอ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเด็กคนนี้คือ พอเจอแล้วเรารู้สึกถูกชะตา แล้วก็เราถึง ดึงเขามาทั้งที่เราไม่ชัวร์เลยเพราะว่าเขาไม่เคยเรียนร้องไม่เคยเรียนเต้นกันมาก่อน แต่เลออนก็ได้พิสูจแล้วว่า ความพยายามมันทำให้เขาสามารถตามเพื่อนทัน แล้วก็ skill ติดตัวของเขาก็คือเขาเป็นนักโซเชียลเนอะมันก็เป็นอะไรที่หลาย ๆ คนใน member ก็อยากให้เรียนรู้จากเลออน เพราะว่าเราจะทำงานวงการบันเทิง เราจะติด cool ไม่ชอบเล่นโซเชียลแต่อยากได้งาน เป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากได้งานก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอะไรที่เขาสามารถปล่อยไปถึงเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ พีเอง ก็ ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นผ่านตา ในตัวโซเชียลมีเดียที่เขาไปเต้น cover ไปต่างๆ เรารู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่ เป็นเด็กพลังบวกที่น้องปล่อยความสดชื่นออกมา แล้วก็เป็น แต่เราก็รู้ว่าน้องเองก็ ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน เพราะว่าน้องก็มาทีหลังต่อให้ไม่ใช่หลังสุด แต่ว่าก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ moment ที่เราก็ต้องถามเขา ว่า เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆ
อ่า
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับตัวผมเองผมเข้าใจอะไรตรงนี้เยอะเพราะว่าเราก็อยู่กับอะไรตรงนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ต้องปรับตัวเยอะ แล้วก็เชื่อว่า วันหนึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ เป็นจุด comfort ที่พีจะรู้สึกว่าพีอยู่ตรงนี้แบบ มีความสุข แล้วก็ ของเบนเอง พี่รู้สึกว่าเบนมาเติมเต็มความช่องโหว่ที่มันกำลังรอเวลาที่มันจะ มาเติมให้ครบเพื่อที่วงนี้มันจะได้เดบิวต์ออกมาได้ ก็ขอบคุณที่จังหวะเวลาพาเบนเข้ามาในช่วงที่เรากำลังต้องการมาก ๆ แล้วก็น้องมาพร้อมกับความพยายามและความตั้งใจมาก ๆ เพื่อที่จะ catch up ทุกอย่างให้ทัน เพราะว่าเบนเข้ามาถึงปุ๊บอีกแค่ 2 อาทิตย์ก็คืออัดเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดีใจกับน้อง แล้วก็ดีใจที่ได้มีน้องเป็นส่วนหนึ่ง ของวงนี้ ส่วนพาย เห็นเรามาตลอดตั้งแต่ คอนเสิร์ตต่างๆ แล้วก็พี่ดีใจมากๆที่วันนี้มันเหมือนแบบ พายเองได้ มีสปอตไลท์ของตัวเอง จากที่อยู่ support คนอื่นมาตลอด ตอนนี้มันถึงจุดที่เขา มีแสงของตัวเองแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ผมก็ดีใจกับน้องๆทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เด็ก ๆ ได้เริ่มต้นไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย คนที่เคยเริ่มมาก่อน ณ วันนี้เหมือนเขาเริ่มนับหนึ่งใหม่ไปพร้อม ๆ กับเพื่อน ก็เป็นอะไรที่ดีใจในฐานะแบบเป็นพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
จะมีความยากลำบากมากขนาดไหนพี่ก้องกว่าจะมาเป็น CIRCL ได้สำหรับตัวพี่ก้องเอง
ยากยากมากเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบ มาสักพักแล้วก็ มีอุปสรรค บางอย่าง แต่ว่าอุปสรรคมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้แหละ ผมว่ามันก็แล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงเวลากับจังหวะชีวิตมันทำให้เราได้เจอสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็สิ่งที่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ความยากมันอยู่ตรงนั้นเลยสำหรับผมนะมันก็แล้วเราอย่างหนึ่งคือ วงการเพลงเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผม แต่ก็ พร้อมจะเรียนรู้ครับ แล้วก็พร้อมที่จะ พัฒนาไปพร้อมๆกับเด็กทุกคน
จาก Road to Debut มาถึงวันนี้วันเดบิวต์แล้วก็เลือกเพลง What Is Now มา เพลงนี้เป็นไงพี่ก้องทำไมถึงเลือกเพลง
จริงๆสำหรับผมที่เด็กๆไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผมโดนตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว เพราะผมรู้สึกว่า มันคือตอนเนี้ย มันคือช่วงนี้จังหวะนี้แล้วก็วันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่ชื่อเพลง มันทำให้เราอยากฟังพอเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบทุกคนเห็นด้วยว่าทุกคนชอบผมก็เลยลุยเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ตัดสินใจ ช้ามากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วในทุกๆ step การทำงานจะชอบถามเด็กๆเสมอ
ได้คุยกับน้องๆไหมฮะว่า
ใช่จะถามเสมอว่าอันนี้โอเคไหมอะไรไหมสิ่งที่น้องไม่ได้รู้อ่ะก็คือแค่ MV เพราะว่าไม่ให้ดูเลยจนถึงวันนี้น้องก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะได้มาดูวันเนี่ยก่อนจะขึ้นเวทีทำ reaction กันแค่นั้นเอง เพราะว่าเราเชื่อว่าใน process เนี้ยเขาได้ไปอยู่ ในการถ่ายทำเขาพอจะมีภาพในหัวในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไม MV วางบาร์ของวงไว้สูงขนาดนี้อะพี่ก้อง
ผมไม่ได้วางอะไรเลยเอาจริงๆนะ <laughs> คือของผมอ่ะผมแค่แบบ ผมมี concept ในหัวแล้วก็ผมเป็นคนเชื่อใจทีมงานที่เราเลือกมาทำด้วยแล้วจีนเองเนี่ยมาพร้อม ไฟ ที่อยากทำ มาพร้อมไอเดียว่าอยากทำงานกับเพื่อนคนนี้ที่อยู่ประเทศนี้อยากทำงานกับเพื่อนคนนี้ที่อยู่ประเทศนี้เป็นการรวมตัวของแบบเอเชียแปซิฟิกแบบตรงเนี้ยเอามารวมพลังกันแล้วก็ทำงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาเราฟังแล้วเราก็แบบมันก็เป็นอะไรใหม่ๆมันก็อาจจะได้อะไรที่ใหม่ที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ budget set ไปเท่านี้
เออ
มันก็ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะถามมาดีเลย
คือ
งบทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่ก้อง
ไม่อยากพูดแต่ว่ามันก็คือแตกไปแบบเยอะมากงานนี้ก็เหมือนกันบอกทีมงานงานเดบิวต์อะใช้ประมาณเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆแบบขยับ ขยับขยับขยับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็แบบ ก็ปล่อย <laughs> เพราะเรารู้แต่เราก็บอกกับทุกคนแหละว่า เพลงต่อไป ใช้ขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่านี่จะไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่านี่คือแบบว่าก็บริษัทเล็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ อยากทำเต็มที่ให้พวกเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าความตั้งใจความพยายามของเขามาเราก็เต็มที่กับเขาไม่ใช่ว่าเราแบบ ให้แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ผลลัพธ์ออกมาผมก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนเด็กๆทุกคนรวมถึงทีมงานที่เหนื่อยกับเขามาเบื้องหลังมาโดยตลอดด้วยครับ
แต่คุณอาจจะคาดหวังนะว่าซิงเกิลต่อไปจะต้องขนาดไหนซิงเกิลแรกยังขนาดนี้
มันก็คงมีวิธีทำแหละ <laughs> ที่มันจะต้องดีเหมือนกันแต่เราก็จะพยายามรักษาอะไรตรงนี้ไปครับใช่ครับ
มา อ่ะมาน้องๆบ้างความรู้สึกจากเพลงกับเพลงนี้ซิงเกิลนี้
ก็เป็นเพลงที่ระเบิดดีครับหมายถึงว่าแบบว่าไฟลุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับพวกเราในการแบบว่าจาก Masterpiece มาสู่ Want It Now ครับมันคือค่อนข้างจะเปลี่ยน vibe ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบว่า T-Pop ได้แบบว่าเกิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นบ้าง แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งใน inspiration หรือว่าแบบว่าส่วนหนึ่งของการที่แบบว่า จะเกิดผลงานชิ้นใหม่ๆ ต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับแซมนะครับ
อ่ะพายเลยครับใน part
ของผม
ต้องพูดถึง part เต้นดิ perform เป็นยังไงเนาะเพลงนี้
part เต้นเหรอครับ ก็ โหตอนแรกที่เห็นท่าก็คือ ยากมากที่แบบว่าทาง choreo เกาหลีส่งมาใช่ไหมครับพี่จิมมี่ก็ ไม่คิดว่าพี่จิมมี่จะคิดท่ายากขนาดนี้ แล้วก็คือผมก็เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องเต้นแล้ว แต่ว่าก็คิดว่ามันยากแล้ว แล้วก็ เป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆด้วยตอนที่ซ้อมหรือว่าอะไรแบบนี้ก็แบบพยายามช่วยพยายามแบบ ใช้ skill ของตัวเองที่แบบว่าได้ฝึกฝนมาแล้วก็ช่วยเพื่อนพัฒนาไป
อย่างเบนเข้ามาไม่กี่วันเขาต้องอัดเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้
ตอนแรกก็รู้สึกกดดันครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเออเราจะตามทันหรือเปล่าเราจะทำได้ไหม แต่พอได้มาอยู่กับพี่ๆรู้สึกว่า เขาดู ไม่ได้กดเราตลอดเวลาหมายถึงแบบ เขา พร้อมที่จะต้อนรับเราแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเรา แล้วก็ช่วยกันพัฒนาจับมือไปด้วยกันครับผมเลยรู้สึกว่า มันดีครับผม ที่ได้มาทำตรงนี้แล้วก็มันไม่ได้ ยากหรือว่ากดดันแบบที่คิดไว้
มาติวเตอร์
ครับผม
เราผู้ชำนาญการกับ T-Pop
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ จริงๆรู้สึกว่ามันอย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เนาะแล้วก็ ตัวของเพลง Want It Now เองมันเป็นตัว set mood ของวงเราเช่นกันว่าเราจะทำเพลงไปในทางไหน แล้วก็จะ อยากจะพาวงการนี้ไปให้ไกล มากมากกว่าเดิมเท่าที่พวกเราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า ทั้ง choreo ทั้ง โปรดิวเซอร์ฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยครับมันได้ประสบการณ์จากพวกเรากับพวกเรามากๆ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มีอะไรท้าทายพวกเราต่อไปเรื่อยๆมากมากมากขึ้นแน่นอน
เรียวมา กับเรื่อง Want It Now
ผมว่าเพลงวันนี้ขอพูดถึงความหมายแล้วกันมันผมเพิ่งเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งจริงๆ
เออ
คือไม่กี่วินาทีก่อนที่ MV จะจบแล้วเราจะได้ขึ้นเวที คือ ตอนที่เขาเปิด MV อ่ะทุกอย่างมันเข้า in-ear เราเนาะเราได้ยินเพลงแล้วผมรู้สึกว่า ความรู้สึกตอนนั้นอ่ะคือความหมายของเพลงคือ Want It Now เราอยากขึ้นไปเดบิวต์ขึ้นไปโชว์ให้ ผู้คนได้เห็นว่าเราทำอะไรมาแบบ เป็นระยะเวลาสักพักใหญ่ๆ เราคำว่า Want It Now มันตะโกนอยู่ในหัวมากแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่า มวลการโชว์เมื่อกี้มันคือครั้งที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมา ก็ขอบคุณที่ทำให้ Want It Now เกิดขึ้นได้
ดีแล้วลูก Want It Now
Want It Now ของพี รู้สึกดีใจกับมันมากๆที่แบบว่าพวกเราทั้งหมดคนได้ทำสิ่งที่ เรียกว่า masterpiece สิ่งที่สองของพวกเราออกมาครับผมเป็นเพลงที่ว่า เหมือนที่พี่เลบอกก็คือมันคือความหมายที่แบบว่าพี่ก็เพิ่งรู้ความหมายตรงนั้นเหมือนกันว่าเราอยากขึ้นไปทำอะไรณจุดๆนั้นเราอยากทำอะไรและนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าไม่เคยให้ใครได้ฟรีเลยเพิ่งมาเห็นไม่กี่ ถึงอาจจะไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะขึ้นเวที
ครับ
พอได้เห็นแล้วแต่ละคนเป็นไงบ้างฮะ
เก้าอี้โยก
กับสิ่งที่เราทำเห็นในตัว
คือเอาเป็นว่าเราบอกแค่นิดเดียวดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมีคลิป reaction ออกมาเต็มๆครับ
ใช่
แต่ว่าณตอนเวลาที่เรานั่งถ่ายกันคือมันก็มีทั้งความตื่นเต้นที่อยากจะโชว์บนเวที แล้วก็ความตื่นเต้นที่ทุกคนบิวมาโดยตลอดว่าเอ้ย MV เสร็จแล้วนะ MV อย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็อยากดูครับใช่ แต่ว่า reaction ก็รอติดตามกัน เพราะว่ามันน่าจะ สุดๆไปเลยใช่ครับ ทุกคนกรี๊ดกร๊าดกันมาก
Road to Debut มาแล้ว ต่อไปจะเป็น Road to ศิลปินแล้วสำหรับ CIRCLE จะเป็นยังไงฮะกับการเดินทางต่อไปของวงนี้
ครับก็แน่นอนว่า CIRCLE ก็ยังเป็นวงที่จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็ไม่ว่า M Choice Trainee จะพัฒนามาแล้วขนาดไหนก็ CIRCLE ก็จะพัฒนาต่อไปจาก M Choice Trainee ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะพอใจกับมัน แต่เชื่อเลยว่าทุกคนไม่มีset standard แน่นอนว่าเราจะต้องถึงแค่ตรงนี้เราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
อ่ะแต่นิดนึงเหมือนเราจะเป็นสารตั้งต้นเลยนะ
ครับ
ของการทำ T-Pop ของพี่ก้อง
ใช่ไหมฮะ คือผมก็ train มานานครับ แล้วก็เจออะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพอจะได้เป็นจริงๆอะครับ ผมรู้สึก มันแบบว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ แซมรอคอยมาตลอด แล้วก็แซมรู้สึกว่า เออทั้ง 6 คนเนี้ยมันคือกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับถือว่าในอนาคตไม่ว่าเราจะไปในทางไหน เราก็ยังเป็นกลุ่มก้อนวงกลมวงนี้เหมือนเดิมครับ ใช่
อ่ะงั้นอยากให้ฝากเลยพี่ก้องกับน้องๆ CIRCLE
ก็ ฝาก CIRCLE น้องใหม่นะครับในวงการ T-Pop ให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเด็กๆทั้ง 6 คนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูRoad to Debut ก็อยากให้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ 10 episode ก็จะได้รู้จักน้องๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Journey ต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามต่อนะครับ ก็วันนี้เดบิวต์แล้วในฐานะศิลปินเต็มตัวสามารถพูดได้แล้วว่าเป็นศิลปินนะครับ T-Pop ก็ อยากฝาก ผลงานต่างๆของน้องๆด้วย อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องดนตรีอย่างเดียว ซึ่งเราก็อยากให้เขาพัฒนาได้เรียนรู้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขายังไม่เคยทำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยจริง ๆ ตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งก็จะกำลังจะอัดเพลง 2 กันแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับผม
แสดงว่าซิงเกิลที่2มาในปีนี้เลย
ก็ ใช่ครับ
ว้าว
ครับ
โอ้ยงั้น spoil หน่อยได้ไหมซิงเกิลที่2จะ
spoil มาได้เลยเมื่อกี้พูดผิดไปแล้วบนเวทีโดนปอร์เช่ดุไปแล้ว ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับเร็วๆนี้ครับ ก็ฝากเด็กๆทั้งหกคนด้วยครับ ลองชิมดูครับช่วงแรกบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยอร่อยแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออพอกินได้ แต่สักพักหนึ่งเชื่อว่าจะชอบครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
กล้องถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อนพี่ก้อง
ก็มาถ่ายก่อนนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ขอตรงกลางนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะหนึ่งสอง
มองกล้องหลังหน่อยค่ะมองกล้องหลังจากข้างหลังไล่มาข้างหน้าเลยลูก
ที่จริงนี่ต้องถามต่อ
ข้างหน้านะคะข้างหน้านะ
เดี๋ยวพาไปหา
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วก็กล้องนี้ด้วยค่ะ
ถ้าเป็นกลาง
ขอโทรศัพท์ข้างล่างกล้องนี้นะคะ
ดู
ขอกล้องนี้
อ่ะทุกคนขอกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
อันนี้นะคะอันนี้ข้างหน้าไว้ข้างหน้านะ ขอกล้องนี้ด้วยค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับที่สละมาวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มองกล้องนี้ มองกล้อง